โอกาสทองของการกอบโกย ยามหลับ ความคิดร้อยแปดพันเก้าของคุณ หยุดสิ้นลง ในยามตื่น ก่อนลุกจากที่นอน ถ้าคุณคิดอะไรที่งดงามได้นาน สิบเจ็ด วินาที กฎแห่งแรงดึงดูด ก็จะเริ่มดึงความคิดคล้ายๆกันเข้ามาใกล้ ยิ่งคุณเอิบอาบในความขอบคุณ และความรักอยู่ได้นานเท่าไหร่ วังวนแห่งความปรารถนา ยิ่งหมุนเร็ว ดึงดูดความคิด ความรู้สึกดีๆ หลั่งไหลต่อกัน เหมือนเล่นงูกินหาง ถ้าคุณเซตพลังงานดีๆในยามนี้ โอกาสที่ทั้งวันของคุณ จะพบแต่เรื่องดีๆ ก็มีมากขึ้น เมื่อความรู้สึกดีๆ ท่วมท้นกระแสความคิดของคุณ สิ่งภายนอก ความถี่ต่าง ที่พัดหลงเข้ามาก็จะถูกเหวี่ยงกระเด็นออกไป อย่าลืมว่า เกมของเราคือเกมซ่อนหา หาความถี่ของสิ่งที่ปรารถนาให้พบ เริ่มกันแต่เช้า ก่อนลุกจากที่นอนเลยนะคะ ฉันมีความสุข ที่ที่นอน นุ่มมาก ขอขอบคุณจักรวาล ที่จัดห้องนอนสบายๆ อากาศเย็นกำลังดี ให้ฉันได้หลับ อย่างมีความสุขตลอดคืน ขอขอบคุณน้องนก ที่ร้องเพลงให้ฟังอยู่ข้างหน้าต่าง โดยที่ไม่เรียกค่าตัว ขอบคุณน้องหมา ที่เห่าแทนนาฬิกาปลุก ตรงเวลาทุกวัน ในวงเล็บนะคะ แม้ว่าความจริง คุณอยากจะเอารองเท้าขว้างหัวน้องหมา แล้วก็นอนต่อก็ตาม แต่จงอย่าพูดความจริงข้อนี้ออกมานะคะ ขอบคุณพระอาทิตย์ ที่โผล่หน้ามาแย้มเยือน ให้แสงสว่าง และความอบอุ่น ในวงเล็บนะคะ แม้ว่าฉันจะไม่เคยเติมน้ำมันให้ท่านพระอาทิตย์เลยก็ตาม อย่าพูดออกมานะคะ วันนี้ฉันสดชื่นแจ่มใส เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายทำงานใต้คำสั่งฉัน กลับสู่สภาพเดิมของร่างกาย เมื่อมีอายุ ยี่สิบ ปี ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีรูปร่างที่สมส่วน เลือกรับประทานอาหาร แต่อาหารที่มีประโยชน์ ตามความต้องการของร่างกาย ซ่อมแซมส่วนสึกหรอได้อย่างสมบูรณ์ ส่งความสั่นสะเทือนของความขอบคุณ และความรัก สู่ทุกหนทาง ทุกแห่ง ที่ฉันไปเยือน แด่ทุกคน ที่ฉันไปพบ วันนี้จะเป็นวันที่ตื่นเต้นสดใส กฎแห่งแรงดึงดูดจะพาฉันไปพบผู้คน ร่วมกิจกรรม อันจะพาฉันไปสู่ความถี่แห่งสิ่งปรารถนาของฉัน บ้าน รถ เงินทอง คู่ครอง เป็นต้น คิดโปรเจกต์นำเสนอโปรเจกต์อะไร ขอให้พูดได้ไม่ติดไม่ขัด ตรงตามความต้องการของคู่ค้า ทางธุรกิจเกิด การค้าร่วมนำความมั่งคั่งมาให้ จะได้นำรายได้ไปซื้อบ้านที่มีสนามให้แม่และเด็กๆ และทุกคนในบ้านจะมีความสุข ในบ้านมีสนาม มีต้นไม้ อากาศดี เด็กๆ มีที่วิ่งเล่น สุขภาพแข็งแรงด้วยเทอญ ขอจงเป็นไปเช่นนั้น เมื่อพูดได้สองสามประโยค กฎแรงดึงดูด ก็จะเริ่มสร้างแรงดึงดูด นำความคิดความถี่ละเอียด ใกล้ๆกันเข้ามามากขึ้น ถ้าคุณพูดได้ยาวกว่า หกสิบแปด วินาที จะเป็นกระแสบวกที่ใครก็ต้านไม่อยู่ ถ้าคุณทำได้เช่นนี้ ทุกวันเกิน ยี่สิบเอ็ด วัน คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ วันหนึ่งหนึ่ง การดำเนินชีวิตของคุณจะมีอุปสรรคน้อยลง น้อยลง คุณจะมีความคิดเชิงบวกที่เป็นสุขได้ยาวนานขึ้นในแต่ละวัน มีปิ๊งแว็บไอเดียโปรเจกต์ต่างๆ พาไปสู่ผู้คนใหม่ ความถี่สูงๆ พาคุณเข้าใกล้ สิ่งปรารถนาในฝันของคุณ ก่อนนอนก็เอาอีกช็อต ทำสมาธิก่อนนอนสักสิบนาที แล้วก็ขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณในวันนี้ ทั้งที่พึงใจและไม่พึงใจ ขอโทษ ถ้าทำให้ใครไม่พอใจ จะรู้ตัวก็ดี หรือไม่รู้ตัวก็ดี ส่งความรักให้ตัวเอง และสรรพสัตว์ ส่งความขอบคุณแด่โลกใบนี้ ที่ยังหมุนอยู่ พระจันทร์ที่ยังมาเยี่ยมฟ้า และโอกาสที่ทำให้คุณมีชีวิตที่พิเศษที่สุดในวันนี้ ขอให้นอนฝันดี และจดจำความฝันได้ในยามตื่นนะคะ เตรียมสมุดกับดินสอไว้ใกล้กับที่นอน ฝันอะไรลุกขึ้นมาไม่ต้องบอกใคร รีบจดก่อน ตัวตนที่สูงกว่า อาจสนทนากับคุณในความฝัน